ชีวิตเราเองครับ เราจะใช้ชีวิตไปแบบไปเรื่อยๆ หรือว่าเราจะใส่ใจจนเจอ ช่องทางหรือคำตอบการดำเนินชีวิตที่มันดี มันใช่จริงๆ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ ผมอยากให้ฟังวิดีโอนี้ให้จบ แล้วก็แบบอะไรก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่ามันไม่ดีมันไม่เข้าใจเนี่ย ผมอยากให้ชดเชยด้วยการหยิบปากกา หยิบกระดาษขึ้นมาจด อย่างวันนี้นะครับ ผมจะขออนุญาตอ่านให้ฟังเลย อยากให้ฟังให้จบจริงๆ แล้วก็อยากให้จดจริงๆ ในหัวข้อที่สำคัญ สำคัญคืออะไรครับ คนเราไม่เหมือนกัน อย่างผมเนี่ยดูสถานการณ์ สถานการณ์บ้านเมือง สถานการณ์โลกนะครับ วิเคราะห์ดูประวัติศาสตร์ด้วย จนรู้ว่าเราจะแก้ไขปัญหา และสร้างสิ่งดีๆได้ยังไง ผมไม่ใช่คนเก่งครับ ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ ไม่มีเงินเยอะ ไม่ได้มีอะไร เป็นคนที่พื้นๆ แต่ในเมื่อเจอแล้วก็คือเจอ เจอแล้วเราก็เริ่มต้นนะครับ ผมจะตั้งทีมพิเศษจริงๆ ในการมาแก้ไขปัญหาต่างๆ โดยเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ พวกเรากลุ่มเล็กๆนี่แหละ ที่มาทำงานและใช้ชีวิตให้ดียิ่งขึ้น โดยเข้าใจในเรื่องของการดึงพลังกายพลังใจเนี่ยมาใช้งานประกอบกับเครื่องมือและความรู้ต่างๆ เราจะพัฒนาไปตามลำดับ ยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่ง ไปถึงจุดหนึ่ง เราจะสร้างเครื่องมือกลไกมาช่วยสังคมจริงๆ คือ คือถามง่ายๆว่า แล้วเมื่อไหร่เรามันถึงจะทำได้ ผมไม่ทราบครับ แต่ถ้าเราไม่เริ่ม มันก็ไม่เกิด นี่คือจุดสำคัญที่สุด อยากจะกราบขอร้อง คืออยากให้คิดง่ายๆว่า คือไปดูจุดเริ่มต้นของอีลอน มัสก์ ไปดูจุดเริ่มต้นของวอร์เรน บัฟเฟตต์ จุดเริ่มต้นของบิล เกต จุดเริ่มต้นของอาจารย์เฉลิมชัย จุดเริ่มต้นของประเทศสิงคโปร์ จุดเริ่มต้นเมื่อ หกสิบ ปีที่แล้วของประเทศจีน ซึ่ง จี ดี พี ต่อหัวเนี่ยยังน้อยกว่าคนไทย แต่ตอนนี้เนี่ยถีบตัวไปแบบไปมากแล้ว <laughs> ต้องไปดูว่า จี ดี พี ต่อหัวของจีนเป็นอย่างไรนะครับ ทุกอย่างมีจุดเริ่มต้นนะครับ ก็ผมขอเริ่มต้นจากไอเนี่ยก็คือถ้าถามว่าคืออะไรก็คือท่านอาจจะมองว่าเอ้ยมันขี้โม้หรือเปล่า จะพัฒนาคนพัฒนาสังคมพัฒนาชาติบ้านเมืองนะครับ อย่างเช่นเรารู้สึกได้จริงๆนะครับ นี่คือชีวิตเราเองเลยนะ นี่คือครอบครัวเราเองเลยนะ นี่คือหน่วยงานเราเองเลยนะ นี่คือประเทศของเราเอง นี่คือสังคมของเราเองนะครับ การที่เรารู้สึกได้ แต่วิดีโอนี้เนี่ยสาระสำคัญ ผมจะมาบอกเล่า ถึง ห้า ข้อแล้วกันนะครับเนี่ยผมจดมาจริงๆนะ ห้า ข้อที่ถ้าไปทำจริงๆแล้วเนี่ยจะกลายเป็นทีมพิเศษได้ง่าย อ่ะ พูดพูดอย่างนี้เพราะอะไรก็คือทุกคนเนี่ยมีดีมีเสีย แต่ถ้าเราเอาข้อดีมาใช้มันก็ดี แต่ถ้าเราเอาข้อเสียมาใช้เนี่ยจะเป็นภัยทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เป็นภัยต่อประเทศ เป็นภัยต่อโลกด้วยนะครับ ตามที่เราเห็นนั่นแหละ ดูข่าวในช่วงนี้ช่วงที่ใกล้เคียงแผ่นดินไหวที่เมียนมาแล้วส่งผลกระทบให้ตึกถล่มที่ไทยเนี่ย พร้อมกับมีการอะไรเขาเรียกอะไรอะ อภิปรายอภิปรายไม่ไว้วางใจประกอบด้วยเนี่ยนะครับ ก็ ผมว่าถึงเวลาถึงเวลาที่จะต้องเริ่มทำอะไรสักอย่าง ทั้งที่เราอาจจะ ก็คือไม่ไม่ได้มีเงิน ไม่ได้มีคนมาสนใจเรามากมายนะครับ แล้วก็มีหลายคนมองว่าเป็นบ้าอะไรนักหนาอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้บ้า ลองมาพิสูจน์กัน อ่ะเริ่มต้นข้อหนึ่งครับ คนที่จะมาเป็นทีมพิเศษเนี่ย ผมอยากให้ ลองไปค้นเจอคำตอบที่ใช่ด้วยตนเอง มันคือพลังที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขอแค่เราไปค้นไปหาว่า เราตื่นเช้าทุกเช้าอ่ะ พูดง่ายๆแล้วกันนะครับ ตื่นเช้าทุกเช้า แล้วกิจกรรมที่เราทำก็คือ เออ เราจะใช้ชีวิตไปแบบนี้ หรือมันจะมีวิธีการใช้ชีวิตที่ดีไปกว่านี้ไหม ลองถามแค่ถามทุกเช้านะครับ นั่งแล้วก็นึก แล้วก็ถาม มาเข้าห้องน้ำมองกระจก มองตัวตัวเองอ่ะ มองหุ่นมองรูปร่างตัวเองในกระจกที่ห้องน้ำ แล้วถามตัวเอง ว่าถ้าเราดำเนินชีวิตแบบที่ทั่วๆไป แบบที่เราเคยเป็นมา กับดำเนินชีวิตด้วยการมีคำตอบที่ดีที่ใช่ มันจะเป็นยังไง ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ คือวันแรกที่เราไปทำเนี่ยมันไม่เท่าไหร่ แต่คนที่ทำไปสามเดือนทำไปหนึ่งปี พลังของการไปค้นพบของการไปเจอคำตอบที่ใช่เนี่ย และคำตอบที่ใช่มันก็จะเพิ่มขึ้น ผมรอตรงนั้นครับ คนที่จะมาเป็นทีมพิเศษกับ กับใครกับอะไรกันเองก็แล้วแต่ อย่างคำว่าทีมพิเศษทำไมต้องตั้งทีมพิเศษล่ะ จะเอาทหารธรรมดาไปรบ หรือจะเอาคนทั่วๆไปไปรบ หรือจะเอาคนที่ฝึกผ่านเป็นอย่างดี เป็นนักรบพิเศษ เป็นทีมรบพิเศษเนี่ย เป็นกลุ่มนักรบพิเศษ มีการซักซ้อม มีการฝึกฝีมือ ทุกคนมีทักษะ มีเทคนิคเฉพาะตนนะครับ อย่างมีคนบางคนบอกว่า เอ้ย ดามมึงเก่ง ทำนี่ไม่ ไม่ได้เลย ขอโทษครับ ผมไม่ได้เก่งทางด้าน ทักษะฝีมือทั่วๆไป แต่ผมเก่งในด้านการอ่านเกม งานบางอย่างผมอาจจะทำไม่สำเร็จ ผมถึงได้เรียกร้องหาทีมงานที่จะมาฝึก มาร่วมกันไงครับ โอ้นักรบเนี่ย แต่ละคนถนัดไม่เหมือนกันนะ บางคนเก่งลูกยาว บางคนเก่งหลบหลีก บางคนเก่งเจรจานะครับ ทีมพิเศษเนี่ย เก่งไม่เหมือนกัน นั่นแหละ แต่ผมไม่ได้พูดถึงการรบ แต่ผมพูดถึงมิติต่างๆ ที่ทำให้การเงินในประเทศไทยดีขึ้น ความสุข การฝึกคนให้ผ่าน การเซตความพร้อมให้ การพัฒนาเครื่องมือในประเทศไทยดีขึ้นจริงๆนะครับ ซึ่งข้อแรกคืออะไรครับ การจัดระเบียบคำตอบที่ใช่ของท่านเองในทุกๆวันนะครับ นี่คือ ข้อหนึ่งด่านที่หนึ่งด่านที่สองคืออะไรครับ พลังใส่ใจ คนเราหันมาใส่ใจจากใกล้ตัว ดูภายในดูการหายใจให้ดี กิจกรรมที่เราเห็นว่า เราควรจะทำไปใส่ใจ ไปทำให้ดียิ่งขึ้น อย่างถามว่าทุกวันนี้ผมใส่ใจอะไร แน่นอนครับ ใส่ใจสิ่งใกล้ตัว ใส่ใจงานที่ผมรับเงินเดือนอยู่ ก็ต้องทำให้ดีถึงแม้ผมจะไม่เก่งนัก จากนั้นเนี่ยผมใส่ใจการตั้งทีมพิเศษจริงๆ ซึ่งตัวชี้วัดก็คือ สามคำครับ เคลียร์ คลิก ขลัง เคลียร์คืออะไร โอ้ คนเราที่ไม่เคลียร์ ดำเนินชีวิตแบบไม่เคลียร์ ไปดูเอาเลยนะครับ คลิกคืออะไร คลิกก็คือนึกถึงคู่ชีวิต ที่ไม่คลิกกัน นะครับ ทีมฟุตบอลที่ไม่คลิกกัน ตัวเราเองที่ไม่คลิกกับตัวเราเอง แต่ทุกท่านครับ ทั้งหมดเนี่ย รถมันวิ่งมานาน ยังไปยกเครื่องได้ ปฏิวัติปฏิรูปทำได้ ผมไม่ได้บอกว่าจะไปปฏิวัติไปเปลี่ยนประเทศไทยนะครับ ผมกำลังจะ ทำทีมพิเศษที่จะมาร่วมงานร่วมใช้ชีวิตกัน จากคนที่เต็มใจยินดี อ่ะอย่างถามว่าผมอยากทำให้ครอบครัวผมดีได้ง่ายได้ยังไง ก็คนในครอบครัวมานั่งคุยกัน หยิบกระดาษปากกามาคุยกัน วันนี้เราจะกำหนดไปทำอะไรดีแค่นั้นเองนะครับ เราจะไปเที่ยวด้วยด้วยกัน เราจะเล่นเกมด้วยกัน เราจะ มาทำกับข้าวร่วมกัน เราจะผลิตสินค้าไปขายร่วมกัน แค่นี้ดีแล้ว อย่างหน่วยงานเนี่ยมาคุยกันเลย กระบวนการการทำงานอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับ คนแต่ละคนมีหน้าที่อย่างไร จนกลายเป็นผังงานทีมงานที่ชัดเจน ผังงานทีมงานที่ ดีขึ้นต่อเนื่องเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นต่อเนื่อง จะมีบางคนกลายเป็นผังผังพัฒนาทีมพัฒนา ดีขึ้นไปอีก จะมีบางคนกลายเป็นทีมพิเศษ ผังพิเศษ ประเทศไทยจะดีขึ้น ขอแค่บอกต่อวิดีโอนี้ไป แล้วเกิดการตั้งศูนย์พัฒนาศิลปะวิการทั้งปวงขึ้นมา เกิดชุมชนโครงข่ายพลังดีเริ่มต้นขึ้นมานะครับ เกิดกองทุนที่ไปส่งเสริม smart home smart farm นะครับ เกิดเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลขึ้นมา ผมบอกไว้อย่างชัดเจนหมดแล้วในวิดีโอหมายเลขต่างๆ ขอแค่อะไรครับ ขอแค่บอกต่อวิดีโอนี้ไป ข้อสองคืออะไรครับ พลังของความใส่ใจ จนเคลียร์จนคลิก ความขลังมันจะเกิดขึ้นมาเอง มันเหมือนกับการที่เราไป กราบพระเกจิ โอ้มีปัญหาชาติบ้านเมือง จะเปลี่ยนดวงชะตา อัญเชิญพระเอจิ พระเกจิขึ้นมาเลย แล้วถามว่าพระเกจิท่านเก่งด้วยอะไร ท่านเก่งด้วยการทำสิ่งน้อยๆ แต่มีคุณภาพ สองกลุ่มประกอบกัน กลุ่มแรกก็คือการฝึก ทำกายใจให้สบายละนิวรณ์วิตกวิจิตวิจารปิติสุเบกขาเอคตา จนจิตมีพลัง แล้วจิตมีพลังเนี่ย นำจิตที่มีพลังนั้นมาใช้งานบ่อยๆ จนจิตเป็นโพชฌงค์ นี่คือกลุ่มหนึ่งก็คือทำให้จิตมีพลัง แล้วใช้งานอย่างต่อเนื่อง จากนั้นก็คือการฉลาดไม่ยึดติดถือมั่น พระที่ทำแบบนี้บ่อยๆนะครับทำตลอดเลยชีวิตนี้ไม่ฟุ้งซ่านทำอยู่สองอย่างจิตฉันมีพลังและใช้ใช้จิตมีพลังนั้นได้ดีหรือยังสองฉันไม่ยึดติดถือมั่นได้ดีหรือยังพระที่ทำอยู่อย่างนี้นะครับทำอยู่บ่อยๆทำเป็นประจำโยนอะไรบางอย่างทิ้งไปไม่นินทาคนไม่คิดไม่กังวลละนิวรณ์ไปทั้งหมดแล้วมาเล่นอยู่กับสองอย่างนี้เพราะไม่ต้องทำมาหาเอ้ยขออภัยนะครับคือไม่ต้อง เดือดร้อน ด้วยการหาปัจจัยมาเลี้ยงชีวิต นะครับ เพราะว่าพระบาทสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านได้บัญญัติ พุทธบริษัทหรือศาสนาเนี่ยไว้ดีอย่างชัดเจนแล้ว ก็เลยสะดวกต่อการปฏิบัติธรรมสองข้อนี้ก็จะกลายเป็นพระที่แบบโอ้พลังดึงดูดพลังดีการรู้แจ้งเห็นจริงเนี่ยจะตามมาได้ง่ายนี่คือความขลังความขลังอีกอย่างหนึ่งก็คือบริษัทที่ตั้งมานานแล้วกระเป๋าของฝรั่งเศสซึ่งแพงมากๆใครก็อยากได้นะครับนี่คือขั้นตอนที่สองพลังใส่ใจ ก็รู้ว่าเราจะใส่ใจอะไรบ้างอย่างสรุปของผมคือใส่ใจชีวิตผมเอง ใส่ใจจากใกล้ๆตัวผมให้ดีที่ผมบอกในวิดีโอทั้งหมดเพื่อที่จะวางความกังวลทั้งหมดไว้ในวิดีโอหมายเลขสองร้อยเก้าสิบเอ็ดนี้ จะได้หันมาใส่ใจแค่สามอย่างก็คือใส่ใจตนเองใกล้ๆตัวให้มันดีใส่ใจงานที่ทำอยู่เรารับเงินเดือนอยู่แล้วแล้วใส่ใจคนที่จะเดินเข้ามาแล้วมาบอกว่าดาม ไปลองห้าข้อในวิดีโอหมายเลขสองร้อยเก้าสิบเอ็ดมาแล้ว แล้วเราจะมานั่งคุยกันแล้วมาจดมานึกอะไรกับดามจริงๆนะครับกลายเป็นทีมพิเศษเคลียร์คลิกขลังจริงๆจากนั้นครับ ข้อที่สาม คนเราครับขอแค่จับจุดได้ แล้วไปเอาจริงให้นาน ของดีสิ่งดีๆขุมพลังอะไรคำตอบทั้งหมดเนี่ยจะปรากฏขึ้นมาปัญหาคืออะไรครับเราไม่ยอมจับจุดเราไม่ยอมเอาดีจริงได้นานพอแค่นั้น ผมอยากรับฟัง สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นจากการจัดระเบียบแล้วลองจัดระเบียบแล้วลองนะครับคืออะไรครับเรารู้อะไรเยอะแยะมากมายแต่การที่เราจัดระเบียบรวบยอดอะไรมาทำเนี่ย มันจะ ทำให้เราได้รู้ว่าคือประสบการณ์เข้มข้นอ่ะเหมือนเหมือนกับประสบการณ์เข้มข้นของพระเกจิซึ่งท่านขลังมากๆแน่นอนครับพระเกจิบางท่านอาจจะไปเพ่งจิตในเรื่องของของขลัง ในเรื่องของการดูดวงดูดวงชะตาอะไรประมาณเนี้ยท่านก็ขลังในเรื่องนั้นไง บางคนบอกว่าเอ้ยไม่เห็นเกี่ยวแต่แต่พื้นฐานของการขลังมีอยู่สองมีอยู่อย่างเดียวก็คือรวมพลังจิตนั่นแหละ แต่การที่จะหลุดพ้นได้ดีก็คือการไม่ยึดติดถือมั่น นะครับก็ก็คือถ้าท่านทำสองอย่างนี้ท่านจะเป็นพระขาวเลยนะครับสว่างสดใสเลยนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับแต่แต่เดี๋ยวจะมีคนมาหาว่าโอ้ยพระท่านทำหลายอย่างนะท่านไม่ทำแค่นั้นท่านขลังอีกหลายเรื่องก็ก็ถูกต้องนะครับท่านใช้พลังจิตไปกับอะไรล่ะโอเคนะครับ จากนั้นครับ การจับจุดที่ง่ายที่สุด งานจะสำเร็จได้ง่าย ไปก่อตัวส่วนที่เป็นพลัง กับส่วนที่เป็นเหตุผล ก็คือพูดง่ายๆอ่ะความรู้สึก คนที่บริหารจัดการใช้งานความรู้สึกได้ดี กับมีเหตุผลที่ดีมีองค์ความรู้ที่ดี ประกอบกันทำงานให้มันสำเร็จนะครับ จากนั้นครับ ข้อที่ห้าครับ เล่นอยู่กับแค่สองคำ ก็คือพลังสร้างสรรค์และการสร้างสรรค์ ควบคู่กันไป แปลว่าอะไรครับ เราไม่ต้องเก่งมาก ขอแค่เราผ่านห้าข้อ เรามีความใส่ใจ เรารู้ว่าสิ่งดีๆมันงอกงามได้ที่ตัวเราเองนะครับ รู้ว่าเราจับจุดได้ให้ดี แล้วไปเอาจริงมันหน่อย เอาจริงให้นานนะครับ การที่เรามาเอาจริงกับพลังสร้างสรรค์และการสร้างสรรค์ไปร่วมกันนะครับ ซึ่งทั้งหมดวันนี้ไม่ต้องเก่งนะครับ มันมีอยู่สี่ระดับ ระดับแรกก็คือแค่นึกถึงมัน อ๋อ มันเป็นไปได้ ช่องทางมันเป็นไปได้ อ๋อ แค่จับจุดพลังสร้างสรรค์และการสร้างสรรค์ แค่เนี้ยคิด แค่คิดถึงมัน สอง ถ้าระดับประเทศนะ ผมเองอะไม่เก่งหรอก ก็คือถามว่าผมเป็นคนประเภทไหนก็คือประมาทลุ่มหลงมัวเมามากๆนะครับ ติดประมาทแล้วก็ขี้เกียจ ก็เลยมาบอกไว้ในวิดีโอเผื่อฟุก ก็คือถ้ามีปัจจัยมีคนมาทีมมาร่วมกันเนี่ย เขาเรียกว่าสร้างพื้นที่แห่งหนึ่งสร้างสนามนะครับ คนผ่านเข้ามาเดินเข้ามาได้ดูสื่อที่ดี มี มีกิจกรรมที่ดีทำนะครับ นี่คือขั้นตอนที่สอง แค่เข้ามาในพื้นที่ที่จัดสถานีที่จัดไว้เป็นอย่างดีนะครับ คนเราจะเข้าถึงพลังสร้างสรรค์และการสร้างสรรค์ได้เอง จากนั้นครับ ระดับที่สามก็คือ การที่คนเราอาจจะอยู่ในพื้นที่ที่ตนเองอยู่ อยู่ในสภาพแวดล้อมทั่วไป แต่สามารถไปปลุกไปสร้างพลังสร้างสรรค์และการสร้างสรรค์ขึ้นมาได้ ด้วยตนเองหรือร่วมกันนะครับ นี่คือระดับที่สาม ส่วนระดับที่สี่ก็คือ พลังสร้างสรรค์และการสร้างสรรค์ที่มันยกระดับยิ่งยิ่งขึ้น ที่เขาบอกว่าเกิดแรงสั่นสะเทือน เกิดคลื่นดีๆในตนเองนะครับ มันเหมือนกับคนสิงคโปร์เนี่ยเขาจะบอกว่าคนที่ผ่านระบบการศึกษาของสิงคโปร์เนี่ยไปอยู่ไหนก็สามารถที่จะไปสร้างกิจการได้นะครับ เพราะเขาเน้นไปที่การสร้างกิจการไม่ใช่การไปรับจ้างอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่คือนี่คือคำกล่าวของเขานะครับ คือเรายกระดับมันคือแรงสั่นสะเทือน แปลว่าอะไรครับ ผมโง่ครับ ผมไม่เก่งครับ ผมไม่ถนัด ถ้าจะมาวัดผมอย่างเช่น มาเขียนหนังสือให้สวย มาทำงานให้ให้ดูมีฝีมือ แต่ผมถนัดในด้านการอ่านเกม ใครที่จะมาใช้แรงสั่นสะเทือน ระดับพลังงานที่สูงของผม ในเรื่องของการอ่านเกมแล้วรู้ว่าจะเริ่มจัดวางยังไง อย่างมีคนเคยบอกไหมครับว่า ครอบครัวจะดีเนี่ยถ้าต่างคนต่างดูสมาร์ทโฟนต่างคนต่างอยู่ในมุมของตนเองเนี่ยไม่ดีหรอกแต่ถ้าวันละครั้งสัปดาห์ละครั้งหรือสองสัปดาห์ต่อครั้งที่มานั่งคุยกันแล้วมากำหนดร่วมกันว่าจะไปทำอาหารจะไปเที่ยวจะไปเล่นเกมจะไปอะไรร่วมกันยังไงเนี่ยจะไปหาเงินร่วมกันยังไงจะสร้างเครื่องดุนดูดเงินร่วมกันยังไงเนี่ยมันดีหน่วยงานเนี่ย ลำพังจะดีไม่ได้หรอกแต่ถ้าเรามาคุยกันว่างานของเรามีอะไรบ้างกระบวนการทำทำงานมีอะไรบ้างหน้าที่แต่ละคนมีอะไรบ้างแล้วจัดผังจัดทีมให้ชัดเจนเนี่ย มันก็จะดีได้ง่าย ถามว่ามีคนบอกไหมแล้วมีคนทำไหมผมไม่เก่งทั้งหมดไม่เก่งอะไรเลยนะครับแต่ผม รู้ว่าต้องทำแค่นั้นเองก็เลยมากราบขอร้องใครจะว่าผมบ้าก็ก็ว่าไปสิ แต่ มีคนทักทายนะครับ ใครจะว่าผมว่าก็บ้าไปสิแต่บอกต่อวิดีโอให้ผมหน่อย เผื่อใครสักคนจะเลิกว่าผมบ้าแล้วมาจีบกระดาษปากกามานั่งมาจดผ่านห้าข้อนี้ร่วมกัน แล้ว ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้อง โอ้โหสุดยอดเลยในวันแรก ขอแค่ไปเริ่มสองขอแค่ผ่านกิจกรรมที่ ผมชวนว่าเออเนี่ยเซตกิจกรรมประมาณนี้แหละหนึ่ง สอง สาม แล้วไปทำกันในพื้นที่แบบนี้แหละ จะสัมผัสการมีพลังสร้างสรรค์และการสร้างสรรค์ได้เองจากนั้นเนี่ย ในบางคนที่เริ่มมีพลังสร้างสรรค์และการสร้างสรรค์แล้วเนี่ย ผมจะพึ่งพาเพราะทุกคนต่างมีเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าความเชี่ยวชาญเฉพาะของตนเอง นะครับก็ผมก็จะจับมาผสมกันนั่นแหละนะครับนี่นี่คือความถนัดของผมไงเคยไหมครับซึ่งสิ่งที่ง่ายสุดก็คือคนที่จริงใจนะครับคนที่จริงใจรู้ว่าเราต้องไปใช้เครื่องมือนะเราต้องไปสร้างเวทีที่ดีนะ นะครับจากวิดีโอหมายเลขที่ผ่านมาเราต้องไปพัฒนาความรู้สึกที่ดีประกอบกับสติที่ดีพร้อมกับ ไปกล้าเริ่มมีเวทีที่ดีใช้เครื่องมือได้ดีฝึกจิตใจได้ดี โดยเริ่มต้นจากทดลองง่ายๆคือต้องไปฝึกทำต้องไปลงมือทำคนที่รีรอก็จะติดนิสัยรีรอแต่คนที่ไปทำเลยคนที่กำหนดเลย คนที่มีพัฒนาคำตอบที่ใช่อย่างต่อเนื่องนี่คือจากวิดีโอหมายเลขต่างๆแล้วทั้งหมดเนี่ยหลอมรวม หลอมรวมมาเป็นความเป็นตัวตนของเรานี่แหละสภาพที่เราอยู่ที่มันดีมั่นคงยิ่งขึ้นซึ่งจุดจุดเมล็ดพันธุ์ของตัวตนของผมก็คือ แน่นอนบางทีผมเจอสิ่งที่ไม่ดีไม่ดีมากๆนะ แต่ผมจะไม่วางความรู้สึกดีหรือความเต็มใจยินดีที่จะจัดการมัน โอ้โหผมไปสัมผัสมาจริงๆนะ คนที่ควบคุมอารมณ์ตนเองไม่ได้หรือ จมไปกับใช้อารมณ์โดยเฉพาะอารมณ์ที่ฟาดฟันหรือทำร้ายคนอื่น ไปเจอมาแล้วจริงๆนะครับเร็วๆนี้แหละนะครับก็เลยรู้สึกว่าเออ สำคัญที่สุดเนี่ย คือการอบรมเลี้ยงดูอย่างดี ตั้งแต่ก่อนปฏิสนธิคือคู่รักคือคนธรรมดาเนี่ย ตั้งแต่เป็นเด็กเลยเริ่มเข้าใจคำว่าเคลียร์คลิกขลังแล้ว แล้วก็ไปเคลียร์คลิกขลังไปใส่ใจไปโยนทิ้งสิ่งที่ไม่ดีมาหน่อย จากนั้นเนี่ย ก็จะกลายเป็นคู่รักที่ดีได้ง่ายคู่รักที่ดีที่ใส่ใจการเปลี่ยนจากการร่วมเพศแบบในหนังโป๊แบบทั่วๆไปกลายเป็นการร่วมรักหลอมรวม จนก่อเกิดการปฏิสนธิที่ดีจนก่อเกิดให้เกิด การเกิดในครรภ์ที่ดี อารมณ์ความรู้สึกของมารดาที่มีผลต่อบุตรในครรภ์เนี่ยสำคัญมากๆ ความจริงใจของสภาพแวดล้อมสังคมที่อยู่ร่วมกันเนี่ย สำคัญมากๆนะครับ การที่เราเคลียร์คลิกขลัง กับตนเอง ด้วยกันเองเนี่ยการดูแลตามวัยที่ดีเนี่ยโอ้โหมันเป็นเนื้อนาบุญมันเป็นเมล็ดพันธุ์ของการพัฒนาชาติพัฒนาสังคมบ้านเมืองผมเคยได้ยินข่าวว่าคนยุคใหม่ไม่ค่อยจะมีลูกเพราะว่าการมีลูกเนี่ยเป็นภาระอย่างมากแต่แนวคิดของศูนย์พัฒนาศิลปะยุวิการทั้งปวงชุมชนโครงข่ายพลังดีเนี่ยกองทุนเพื่อส่งเสริมสิ่งต่างๆเนี่ยจะช่วยให้คนเรารู้สึกว่าการมีลูกเนี่ยคือรางวัล ต่อไปคนไทยจะมีลูกกันเยอะได้เยอะมากนะครับเพราะการมีลูกคือรางวัลจริงๆนะครับแต่ ถ้าเกิดว่า คุณแม่ในขณะที่ตั้งครรภ์เนี่ย ไม่ได้ฝึกในการที่จะ เข้าใจและใช้งานอารมณ์ความรู้สึก ก็จะมีผลต่อลูกแบบไม่ดีซึ่งทั้งหมดมาตั้งเป็นโรงเรียนได้ ถึงได้บอกไงครับว่าเราสร้างสรรค์ได้ผมไม่เก่งไม่เก่งไม่ถนัดอะไรเลยหยิบจับไม่เก่งวาดรูปไม่สวยงานเทคนิคไม่ดีความจำไม่มีความจำไม่มีเพราะว่าผมถนัดอ่านเกม ก็คือวิเคราะห์สังเคราะห์ถามว่ามันเกิดจากอะไรไม่ใช่ว่าสมองผมไม่ดีนะคือสมัยเป็นเด็กกับผมเป็นเด็กขี้เกียจ แต่ก็อยากสอบได้คะแนนดี ก็เลยใช้เขาเรียกว่าความจำระยะสั้นพร้อมกับการวิเคราะห์มันเหมือนกับผมรู้ไหมว่าต้องการข้อกอไก่ผมไม่รู้แต่ด้วยหลักของการวิเคราะห์ มันทำให้ผมกาถูก ไปดูคะแนนผมได้เลยนะครับการเรียนมาเนี่ยโดยเฉพาะในระดับประถมเนี่ยก็คือมันสอบได้ไงเพราะว่าเพื่อนประถมผมก็ยังมีชีวิตอยู่เยอะก็ไปถามว่าสมัยประถมเนี่ยผลการสอบผมคะแนนเนี่ยใครที่มันได้คะแนนสูงสุดอะไรพวกนี้บ่อยๆแค่นั้นเองก็คือผมประถมมัธยมแต่พอเข้าระดับมหาลัยเนี่ยก็มีคะแนนท็อปบ้างแต่มันน้อยลงเพราะว่าผมมาเรียนในส่วนที่มันต้องเป็นหัวกะทิไง โอเคไหมครับมันก็ลดลงแล้วความขยันก็น้อยลงเพราะว่าตอนนั้นนะผมศึกษาแล้วผมรู้ว่าจะต้อง จะต้องพัฒนาชาติบ้านเมืองจริงพูดตรงๆนี่แหละนะครับก็เลยค้นหาความรู้แต่ถามว่าผมเก่งไหมผมไม่เก่งผมไม่มีทักษะ สังคมไม่มีทักษะอะไรเลยนะครับไม่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีด้วย นะครับแต่อ่านเกมได้ รู้ว่าต้องทำอะไรอย่างตอนนี้เนี่ยผมได้แต่กราบขอร้องว่า บอกต่อวิดีโอให้หน่อย จากนั้นครับทั้งหมดเนี่ยการที่เรายกระดับการที่ตอนนี้เนี่ย อ่ะผมพูดตรงๆผมวางเพื่อที่จะยกระดับคลื่นพลังดีในตนเองไม่ว่าจะเป็น vibration passion inspiration joyful นะครับอารมณ์รูปนามเกิดดับไตรลักษณ์วิราคะนิโรธปฏินิสักขะ การที่เรา มาจดจ่อมาใส่ใจมาโฟกัสกับพลังดีนะครับกับการไม่ยึดติดถือมั่นผมก็ทำจริงๆที่มาอัดวิดีโอก็คือวางเป็นรายวันไป นะครับก็คือมันเห็นง่ายๆอ่ะคนเราไม่หันหน้าเข้าหากันไม่เน้นไปที่ที่การพัฒนาเครื่องมือ ไม่เน้นเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลขึ้นมาเนี่ย ประเทศชาติมันจะเจริญได้ไหมอ่ะ เราจะมาด่ากันรายวันเราจะมายอมรับกับวิถีของการหาผลประโยชน์แอบแฝง เด็กฝากอะไรพวกเนี้ย ซึ่งซึ่งผมไม่ได้บอกว่าห้ามเด็กฝากนะไม่เคยมีปัญหานะครับ เพราะว่าผมก็รู้จักเด็กฝากหลายคนนะครับอย่าอย่าด่าผมนะแต่ผมบอกว่า ไอ้ทีมพิเศษเนี่ยมันต้องฝึกผ่านจริงนะครับผมก็อยากสร้างผลงานแล้วกันนะครับไม่ใช่ว่าตัวผมสร้างผลงานนะคือทีมมาสร้างผลงานอย่างผมเนี่ยไม่สามารถที่ไปสร้างผลงานอะไรได้หรอก นะครับซึ่งสิ่งที่จะแถมให้นะครับก็คือพลังของการบอกสอนตนเอง พลังของการที่เราไม่ทุกข์ไม่ร้ายไม่ทำชั่วง่ายๆนะครับแล้วทำดีได้ง่ายด้วย พลังของการที่เราเข้าใจ รวมถึงใช้งานเรื่องกฎแห่งกรรมการก่อตัวการเคลียร์คลิกขลังการติดเครื่องนะครับเรื่องกรรมเนี่ยนะครับได้ดีนะครับ พลังการมีส่วนร่วม ที่ผมบอกว่าผมไม่เก่งจริงๆแล้วผมอาจจะเก่งก็ได้นะครับในบางจุดนะครับแต่ ทั้งหมดคือการมีส่วนร่วมเรามาคุยกัน มันเหมือนกับถ้าผมจะประชุมหรือผมจะอะไรเนี่ยผมจะไม่อวดเก่งหรอกนะครับแต่ผมจะบอกว่าผมขอพึ่งพาทุกคน แล้วผมก็มีดีนะแล้วดีทั้งหมดเนี่ยอัดไว้ในวิดีโอหมดแล้วนะครับแค่นั้นแหละชีวิตผมไม่ได้มีอะไรหนึ่งขอพึ่งพาทุกคน ถ้าทุกคนให้ผมพึ่งทุกคนตั้งใจทำหน้าที่การงานของตัวเองให้ดีมันก็จะง่ายขึ้นนะครับแค่นั้นแหละเนี่ยผมพูดอยู่แค่นี้แหละแล้วผมมีอะไรผมไม่กัก ผมบอกไว้หมด ในวิดีโอหมายเลขต่างๆอยู่แล้วอะไรประมาณนั้นนะครับจากนั้นเนี่ยกำลังใจสำคัญมากๆกำลังใจเป็นศิลปะเป็นวิทยาการ เป็นองค์ความรู้ที่สามารถ พัฒนาและใช้งานมันได้ถึงมีนักจิตวิทยาจากนั้นก็คืออะไรครับเรียนไปทำไป ก็คืออย่างอย่างที่ผมทำเนี่ยก็คือพยายาม ทำให้มันกระชับที่สุดให้พวกเราเห็นได้ชัดเจนที่สุดว่าเออมันเป็นไปได้นะ อย่างวันหน้าผมอาจจะไม่ต้องมาจดก็ได้ นะครับแต่วันนี้ผมนึกออก นึกออกปุ๊บผมก็มาทำเลยนี่แหละนะครับ จากนั้นเรามาช่วยกันซึ่งทั้งหมดหลอมรวมไปที่ คำเดียวก่อน ก็คือคำว่ากิจกรรมแปลว่าอะไรครับตอนนี้เนี่ยเราจะทำอะไรล่ะ เราจะพาตนเองไปผ่านกิจกรรมอะไรล่ะกิจกรรมบางอย่างเนี่ยมันจะต้องมีหลายหลายหลายสิ่งประกอบกันหลายกิจกรรมประกอบกันมีบรรยากาศสภาพแวดล้อมอารมณ์อาการสภาพเนี่ยร่วมด้วยเป็นชุดกิจกรรม เพื่อ เปลี่ยนแปลงตัวเราเองให้กลายเป็น ถามว่าที่ผมอัดวิดีโอเนี่ยเพราะอะไรครับ ผมรู้สึกประหลาดมาก ผมรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความหนุ่มมีความกระชุ่มกระชวยมีความแบบคึกคัก ยิ่งกว่าตอนอายุสิบขวบอีกยิ่งกว่าตอนในวัยหนุ่มวัยจะอายุห้าสิบอยู่แล้วตัวเลขผมจะแตะห้าสิบอยู่อีกไม่กี่ปีเนี่ย ผมรู้สึกว่าพลังคือมันไม่เกี่ยวกับหน้าตานะหน้าตาบางคนบอกผิวหนังก็ผิวหนังมันโดนแดดแดดประเทศไทยแรงจะตายไปถูกไหมครับในบางจุดเนี่ยอย่างตอนนี้อากาศร้อน ทุกที่ที่อากาศร้อนผมบอกว่าเป็นพื้นที่ของมหาเศรษฐีมันคืออะไรครับ ทีมพิเศษพวกเราจะเปิดโอกาสจะเชียร์กันจะชมกันในการที่จะไปเข้าถึงเรื่องโซลาร์เซลล์พร้อมกับเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เหมาะที่ที่เราจะทำให้มัน เหมาะสมกับการใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย เลยนะครับ คือมันไม่ต้องประหยัดไฟมาก แต่เน้นความทนทานและเน้นซ่อมได้ง่าย อย่างแอร์เนี่ยเน้นล้างได้ง่าย เน้นทำความสะอาดได้ง่าย ผมกำลังจะพูดถึงพื้นที่ ห้าสิบ ตารางวา จะเปิดเป็นเขาเรียก ไอ้ คาเฟ่ coffee shop นะครับ ได้ง่าย คือคนเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ย ในในเรือนกระจกนั้นนะครับ ขับรถเข้ามาเสร็จปุ๊บ ลานจอดรถเนี่ย คือที่จอดรถเนี่ยอาจจะเป็น สี่ห้า ช่อง หลังคาคือโซลาร์เซลล์ แต่ในห้องกาแฟเนี่ยจะเป็น ห้องกระจกรับแสงได้ด้วย เพราะในนั้นจะมีต้นไม้ คนจะ ได้ดื่มกาแฟพร้อมกับสูดอากาศบริสุทธิ์ ซึ่งเกิดจากการสังเคราะห์แสงของต้นไม้นั้นด้วย นะครับ นั่นคือ ห้าสิบ ตารางวา แต่ถ้าหนึ่งไร่ ก็จะเริ่มเป็นอาหาร เริ่มเป็นที่พักผ่อน ถ้าเป็น ห้า ไร่ สิบ ไร่ อาจจะเป็นกิจการ เป็นโรงแรม เป็นอะไรก็ว่าไปนะครับ ซึ่งมีอาหารที่เกิดจาก เรือนกระจกเหล่านั้น นะครับ คนเราก็จะ ได้รับทั้งอากาศที่ดี อาหารที่ดี บรรยากาศที่ดี ควบคู่กันไป ซึ่งมันจะเกิดขึ้นได้คืออะไรครับ ยกตัวอย่างนะครับ สมมติว่าพื้นที่เนี่ย ใกล้ๆสถานีรถไฟ ใกล้ๆชุมชนทางเดินต่างๆเนี่ย เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่เลย เป็นร้อยๆไร่ มีระบบครบวงจรที่ดี ซึ่งนั่นคืออะไรครับ คือหมู่บ้าน ที่ผมไม่บอกว่าหมู่บ้านทุกทุกหมู่บ้านจะต้องเป็นระบบครบวงจรที่ดีนะ คุณอยากเป็นหมู่บ้านแบบเดิมๆก็เป็นไป แต่ถ้าอยากเป็นหมู่บ้านแบบนี้ก็ต้องมาศึกษา มากลายสภาพมาผ่านกิจกรรม ด้วยอะไรครับ ผมกำลังจะกิจกรรมแรกที่ทำก็คือ กิจกรรมที่จะเพิ่มความเยาว์วัย เพิ่มความคึกคักให้กับชีวิต แน่นอนมันคืออวัยวะภายในที่ดีขึ้น มันคือกล้ามเนื้อที่ดีขึ้น มันคือมุทาลิ้นคอคางไหล่หลังท้องทวาร มันคือการไปเดินโดยที่เรามีสติ ประคอง ลิ้นคอคางไหล่หลังท้องทวารพร้อมกับกล้ามเนื้อที่ข้อเข่า กล้ามเนื้อที่ข้อ เท้า ท่วงท่าของการเดิน การวิ่ง การกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ย มันเสริมการมีชีวิตชีวา ให้กับตัวเรา เพราะผมขอร้องได้เลยครับ อยากให้หยิบกระดาษปากกาจริงๆ แล้วมาจดจริงๆ มาฟังจริงๆ ให้อภัยผมที่ไม่ใช่นักพูด ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ ให้อภัยครับ ได้โปรดให้อภัยด้วย แล้วก็บอกต่อวิดีโอนี้ไป เพราะว่าผมอาจจะดูบ้าในสายตา แต่ถ้าให้ผมพูดจริงคืออะไรครับ ก็คือสมองผมเนี่ยคิดได้หลายช็อต พูดตรงๆง่ายๆแค่นี้แหละ ใครๆก็ก็ว่าผม อย่างเช่น คนนี้ไม่เข้าใจจะมองว่าผมเจ้าเล่ห์ อย่างเล่นหมากรุกด้วยกันก็บอกว่าผมอ่านไปหลายช่องอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ผมไม่ได้ชอบเล่นหมากรุกอะไรหรอก แต่ผมชอบ ในการที่จะมาร่วม ทีม แล้วสร้างรางวัลด้วยกัน ทำอาหารให้อร่อยร่วมกัน เราเจอคนที่แบบ เป็นนักใช้งานอารมณ์ความรู้สึก กับเหตุผลได้ดีนะครับ มันยกระดับยิ่งขึ้น พลังสร้างสรรค์และการสร้างสรรค์ได้ดี มันก็ดีอ่ะ ถูกไหมครับ มันคือรสชาติชีวิต มันคืออะไร เล่นเกมก็สนุกนะ คนเราเวลาเล่นเกมผมก็เล่นเกมผมก็สนุก มันเป็นเกมในในคอมนะครับ แต่ เกมในชีวิตจริง ที่ยิ่งเล่นก็ยิ่งดี ยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่ง โอ้โห ชีวิตครับ ประเทศไทย คนไทยจะพัฒนาได้ ก็ด้วยเกมที่สร้างสรรค์ พลังสร้างสรรค์การสร้างสรรค์ร่วมกัน กลายเป็นเกมที่สร้างสรรค์ ขอความกรุณานะครับว่า ถ้าไม่แบบถ้าไม่ว่าผมบ้าเนี่ยจะขอบคุณมาก สวัสดีครับ